ทุกคนชิโนออที่ทิมรับเป็นพรีเซนเ,เตอร์เพิ่งผ่านไป2เดือนยอดขายทะลุ25 0 0 0ันกระปุกแล้วค่ะส่วใหญ่คนจะเมนบอกว่าใช้แล้วดีมากแล้วก็ขาวขึ้นจริงๆค่ะแต่ก็ยังมีคนที่ลังเลว่าเอ๊ะจะซื้อดีไหมนะถามพิมเข้ามาเยอะมากวันนี้พิมพ์จะมาตอบทุกคําถามเลยค่ะทําไมชิโนอิใช้แล้วขาวขึ้นเพราะสังสก,กัดเลยค่ะดอกตูมเดลิลี่จากญี่ปุน่นช่วยกระตุ้นการสร้างคือต้าภายในผิวทําให้ผิวขาวขึ้นค่ะผิวแพ้ง่ายคุณแม่ตัง้งครรภ์ให้นมอยูใช้ได้ไหม ไ,ได้ค่ะชุอ,อีกผ่านการทดสอบการแพ้จากคุณหมอพิวหนังแล้วไม่มีสารกลุ่มวิตามินเอที่เป็นอันตรายต่อลูกน้อยนะคะเนื้อครีมเป็นยังไงบ้างเนื้อน้องเป็นสีชมพูอ่อนค่ะอื้อกลิ่นหอมเบอร์รี่มากเนื้อเข้มข้นนะคะทาไปแล้วเนี่ยจะแตกตัวเป็นน้ำนะคะไม่เ,นเนหนียวเหนอะซึมไวมา,มากๆเลยทิมการันตีค่ะนี่ ทาตอนไหนได้บ้างทาได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะถ้าใครอยากจะผิวใสไวๆนะคะต้องทาเป็นประจานะแต่ถ้าใครต้องรีบใช้ผิวนะคะก็บุกก่อนนอนเหมือนพิมพ์ก็ได้ค่ะราคาเท่าไหร่ใช้ได้นานไหมบอกเลยนะคะว่ากระปุกนึงเนี่ยให้เยอะมากครึ่งโลเลยนะคะแต่มาในราคาแค่290บาทนี่ขนาดยังไม่รวมส่วนลดนะเนี่ยใช้ไปเลยยาวๆ1-2เดือนค่ะถ้าอยากผิวขาวใสสุขภาพดีแบบพิมพอย่าลืมใช้ชุบอีกูต้าถักแชมพูที่พิมเลิฟมากที่สุดด้วยนะคะ